มาลงที่สนามบิน โปคาราเป็น international แต่สนามบินเมื่อสักครู่นี้มันเป็นของทหารไงเขาทำ สวยกว่า แต่สนามบินนานาชาติไม่มีใครทำนะ ควันดำดีอะเครื่องไอเนี่ยฟินิกอะ <laughs> ดูรันเวย์ดิ เราตอนแรกก็นึกว่ารันเวย์มันคงจะตรงเรียบเลยเนาะแต่จริงๆไม่เรียบเลยนะดูสิ เป็นคลื่นเลยอะ
อ่าอ่า
โอ้ยคนร้องครับ <laughs> ลงแค่ห้าร้อยกว่าฟุต per minute เองไม่น่าจะร้องเลย
เออ จะร้องกันทำไม
อืมไม่เห็นจะต้องน่าเกรงกลัวอะไรเลย แค่นี้ก็ต้องร้องด้วย
One thousand two hundred meters remaining.
โอเค เดี๋ยวมาดูการ take off จากสนามบินนี้บ้างนะ เร่งไปเลย ไวเหมือนโกหกไปเลย เอเรา take off จากสนามบินเนี้ย แล้วก็ไปลงไอสนามบินโปคาราของทหารใกล้ๆ เวลา take off นี่นุ่มนวลชวนฝันเลย
Long landing, long landing,
แล้วเวลา landing
long landing อะไรนี่มันเครื่องขึ้นนะไม่ใช่เครื่องลง
long landing, long landing.
<laughs>
ปิ้งป่องครับ
เดี๋ยวคืนนี้ก็ผมอาจจะไปไปสกลนครหน่อย
Unstable, unstable.
ไปสกลนครนะ
Flaps, flaps.
ครับบินไปบินกลับเลย
ปักหัวลงมาเลยครับ
Four.
สนามบินนี้ต้องปักหัวลงมานะ ควันดำมาแล้วไทยเวอร์ชวลของเรานะครับ สายการบินของไทย สายการบินเดียวในประเทศไทยที่เป็นไทยเวอร์ชวลไม่น่าจะรอดเลยรอบเนี้ย
แต่รอดมาได้นะ ไม่ธรรมดา
อืมไม่น่าเชื่อ ไม่ธรรมดา Approaching zero four
Gear up
โพคาราสนามบินสวยอยู่ในกลางหุบเขาเลย
อ่า
เนี่ย สวยงามตามท้องเรื่องจริงๆโหการ landing
อาราม อารามแท้ไหม
อารามแท้แลตะลึงเลยไม่น่าเชื่อ
Six hundred meters
ให้มาดูสิสวยงามขนาดเนี้ยมีที่ไหนเนี่ยมีที่เดียวใน
remaining. Three hundred meters
ในโลกนี้นะ
remaining.
ขอบคุณค่ะ
มาชมกันได้นะครับ